มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
โรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ ขอนำเสนอ โครงการประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพ ผ่านโซเชียลมีเดียออนไลน์ ในการสร้างอาชีพ ปลาหมึกโวยวายลวกจิ้มสายรุ้ง พบกับร้านหมึกสะดุ้ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการพัฒนาอาชีพของโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์ค่ะ ดิฉันนางสาวพรชิตาศรีปราดหรือนุ่มนิ่มนะคะ วันนี้จะมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการโครงการพัฒนาอาชีพค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ วันนี้อาชีพที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็จะเป็นอาชีพปลาหมึกลวกจิ้มค่ะ เป็นอาชีพที่ขายได้จริงนะคะ แล้วก็รายได้ดีด้วยค่ะ ไปเชิญชมกันเลยค่ะ
เดินทางออกจากบ้านตอนเช้าตรู่เพื่อไปตลาดสดข้างบ้าน ไปเลือกหาปลาหมึกสดๆ มาขายให้ลูกค้ากันค่ะ
ค่ะ และนี่ก็จะเป็นขั้นตอนในการทำปลาหมึกนะคะ
แรกเลย
เราต้องเอาตามันออกก่อน ตา ตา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  แล้วก็เอาขี้ในท้องมันออกไปให้หมด ให้หมดเลยนะคะ ทำแบบนี้ทุกตัวเลย ฟินิชค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เลย สด ขาวสวยสะอาดมาก เดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการล้างน้ำ หลังจากที่ทำความสะอาดเอปลาหมึกเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างมันด้วยน้ำเกลือ ด้วยเกลือ เกลือนี่แล้วแต่เลยว่าจะใส่เท่าไหร่ พอ มันได้แบบแข็งแล้วเราก็ ล้างน้ำเปล่า เรียบร้อยค่ะ ดึง
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำสีผสมอาหารจากสีธรรมชาตินะคะ โดยสีม่วงเราได้จากอัญชันและมะนาวผสมกันค่ะ สีฟ้าเราได้จาก ดอกอัญชัน สีแดง สีชมพูเราได้จากน้ำเฮลบูบอย สีเขียวเราได้จากใบเตยค่ะ และสีส้มเราได้จาก แครอทค่ะ เราก็จะทำนะคะ เราอันดับแรกเราใส่แครอทลงไป เทน้ำ ปิดฝา แล้วก็ปั่นค่ะ แล้วเราก็ เมื่อเราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะเอาแต่น้ำมันค่ะ ส่วน เอาแต่เราคั้นจะเราจะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ การทำสีเขียวจากใบเตยนะคะ เอาใบเตยเทลงไป เติมน้ำ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ เราก็ได้สีเขียวจากใบเตยเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ได้สีชมพูนะคะ เราจะใช้น้ำเฮลบูบอย แล้วก็น้ำเปล่าผสมกันเพื่อไม่ให้มีความหวานค่ะ คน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  โอเคค่ะ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ได้แล้วค่ะสีฟ้ามาแล้ว โอเคค่ะ การทำสีม่วงนะคะ ก็คือการที่เรานำสี ฟ้าจากดอกอัญชันมาผสมกับมะนาวค่ะ ค่อยๆบีบเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆกลายเป็นสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ได้สีม่วงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสีจากซีอิ๊วดำนะคะ ที่มันเป็นตามท้องตลาดทั่วไป อันนี้คือสีเหลือง สีม่วง อันนี้คือสีฟ้า อันนี้น้องต้องรอนิดหนึ่ง นี่สีชมพู สีเขียว โอ๊ยไม่ขึ้นนะ เออ สีเขียว นี่คือสีส้ม ต้องรอแป๊บหนึ่งทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วก็ เตรียมตัววางพร้อมขายค่ะ ตามนี้เลย
มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม
ผสมในการทำน้ำจิ้มนะคะ อันนี้น้ำตาล เกลือค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำมะนาว กระเทียม และพริกสดค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะมาผสมน้ำจิ้มนะคะ เกลือสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลสามช้อนค่ะ น้ำมะนาวสามช้อนค่ะ กระเทียมสองช้อน กระเทียมดอง พริกใส่หมดเลย อันนี้ประมาณหนึ่งขีดได้ค่ะ กระเทียมครึ่งขีด ใส่หมดเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการปั่นเลยนะคะ และนี่เราก็จัดร้านเตรียมขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะมีหมึกเรียงกันมีทั้งหมดสองหกสี หกแบบ แล้วก็เราก็จะมีผักแก้มนะคะ มีกะหล่ำผักชี แล้วก็แครอทค่ะ อันนี้น้ำจิ้มสุดเด็ดของทางร้านเลยนะคะ เราก็จะมีแพคเกจจิ้ง นี่หมึกสะดุ้งนะคะที่เราทำกันมา ลูกค้าเห็นลูกค้าจะได้รู้ว่า อ่ะ อันนี้คือร้านนี้นะ สะดุ้งจ้า ขีดสามห้าสามขีดร้อยเลยค่ะ รับเลยดีค่ะ เลือกได้เลยค่ะ เลือกใส่ถาดได้เลยนะคะ เลือกใส่ให้แม่ค้าได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สวยมากค่ะ
มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับ มูลนิธิธัมมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สภาองค์กรเยาวชนคนสร้างชาติ และสถาบันส่งเสริมภูมิปัญญาเพื่อสังคม